ก็พวกเราก็มีการคุยกันนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ผ่านมาเราก็ประกาศทั้งอำเภอ3อำเภอนะ ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่ที่มันใหญ่ไปไหม เราอาจจะลองในพื้นที่ที่มีการบริหารจัดการได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ของ อำเภอแม่สอดที่ติดกับ สหภาพพม่าเนี่ย ก็จุดแข็งของเราคือเรื่องระบบโลจิสติกกับ warehouse เรื่องคลังสินค้านะ จะเห็นว่า ตอนนี้รถเราจะต้องเอาสินค้าไปไว้ที่ warehouse คือโกดังฝั่งพม่านะครับ ซึ่งปัญหาในพม่าเองก็เป็นตัวชี้ชัดว่ามันก็ไม่ค่อยปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็รถที่เราข้ามไปก็เสียเวลามากนะครับ แล้วโดยเฉพาะสะพานหนึ่งที่2เนี่ยก็เปิดปิดมีเวลาน้อยมากนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะทำยังไงที่ ให้ภาคเอกชนในพื้นที่เองเนี่ย นะครับ สามารถใช้พื้นที่ ที่เราจะออกกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเอกชน สามารถที่จะลงทุนพัฒนาพื้นที่ เฉพาะ ที่เรากำหนดพื้นที่ไว้แล้วก็ออกกฎหมายมารองรับนะครับ และให้เอกชนเนี่ยอย่างกรณีของรถพม่าเนี่ยผมเชื่อว่าเอกชนในพื้นที่เองเนี่ยสามารถที่จะไป ชักชวนรถพม่าเข้ามาขนถ่ายสินค้าของฝั่งเราได้ แล้วก็ออกแบบพื้นที่เฉพาะที่มีการบริหารจัดการ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเป็นพื้นที่ free trade area ไหมใช่ไหมศุลกากรเองจะตรวจปล่อย ถ้าสินค้าเข้ามาในพื้นที่นี้เราอาจจะเรื่องภาษีเราอาจจะไม่ต้อง พูดถึงนะครับ
จริงๆแล้วผมเปลี่ยนจากเขตเศรษฐกิจพิเศษอุตสาหกรรมเนี่ยเปลี่ยนเป็นเมืองบริการดีกว่า นะเป็นเมืองบริการเชิญทั่วโลกมาลงทุน เพื่อขายผ่านถนนเอเชียวันประชากรรออีก 4,000 ล้านคนนะ โอกาสประเทศไทยมีมากมายมหาศาลนะแต่เราไม่เคยเห็นรัฐบาลชุดไหนคิดเลย นะฮะจะบอกว่าชุดรัฐบาลชุดที่ท่านตัดถนนหนทางให้เนี่ยรัฐบาลชุดนี้คิด แต่รัฐบาลชุดอื่นไม่เคยคิดเลย ไม่รู้คิดอะไรกันอยู่
พอเปลี่ยนผู้บริหารปุ๊บนโยบายก็เปลี่ยนตาม
เปลี่ยนไปฮะไม่ต่อเนื่อง
4,000 ล้านคนมาจากไหนครับ
มาจากจีน 1,400 ล้านอินเดีย 1,500 ล้าน บังกลาเทศ 180 ล้าน ปากีสถาน100 210 220ถูกไหมฮะก็กลุ่มเติร์ก ที่หลุดจากรัสเซียมาอีก 5 6 7 ประเทศ ถนนเส้นนี้ถึงโครเอเชียนะครับผมไปเที่ยวดูโครเอเชียมาแล้วตอนนี้โครเอเชียเนี่ยกำลังตัดถนนจากเทือกเขาแคนซัสจีนมาเจาะอุโมงค์เข้าถึงรัสเซียเลย แล้วเราไม่นำเขาหน่อยเลยฮะทำไมตามประเทศชาติอื่นตลอดเวลาตามลาวตามเขมรตามเวียดนามตามทุกสิ่งทุกอย่างเลยซึ่งเราเป็นผู้นำมาตลอด10อาเซียนที่ผ่านมาอยากให้รัฐบาลส่งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มาถามผู้ประกอบการชายแดนทั้งหมด ว่าแต่ละ10 20 30 50 บริษัท ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือเราอย่างไร อย่างนี้มากกว่า